ใครเป็นท่านสรรสร้างจากเรื่อง
นี่แหละโย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ลงย้อมผ้าก็จะมีผ้ามีอะไรนะ
ก็ไหนไง ไอ้นี่เช่ามาจากพาหุรัตเลยนะครับ
ไม่ไปเขาซื้อ
สามเอาซื้อเลยเหรอที่ว่าไปพาหุรัตสำเพ็งมา
หัวหน้าเบลเขา
ลงทุนหน้าดู
เสียงตบมือหน่อยนะครับผมให้กำลังใจกันนะครับในคณะที่ห้านะครับ
ผ้าท่าเข้าลงย้อนผ้า
ครับผม
นี่พอเสร็จงานนี้ก็ไปตัดตัดให้พวกสิงโตที่เขามาจ้างตัดอ่ะ
เบลรับจ้างผูกผ้าตามศาลาด้วยฮะเขามีผ้าเยอะเลย
เจ มีผูกผ้าจับจีบนะครับ นี่เดี๋ยวดูว่าผ้าท่าเขาลงย้อนผ้าจะเป็นยังไง
โหนี่กองห้าใบเลยครับ
นะครับ อ่า
อุปกรณ์การแสดงเยอะแยะมากมายครับทีมงานลูกหลวงพ่อแพรแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วนะ
ไอ้ส่วนมากเก็บไว้ศาลา
ศาลาวัดนี่แหละ
เดี๋ยวคืนนี้คืนนี้นี่คืนนี้กระทงอย่าขโมย
ครับ
อย่าวางเผลอนะ ฮะกูไม่ได้เก็บหรอกนั่งอยู่มันเก็บ อ่ะพร้อมแล้วนะครับ เรามีพร้อมหมดนะครับโอ้โห นี่เป็นไงแต่ละปีไม่เหมือนกันนะครับดูการแข่งขัน โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไว้ลงย้อมผ้า
นี่ นี่ เออลงย้อมผ้าที่พลาดท่าไป
ได้มาหลายพับเลย
เออพลาดท่าไปในสำเพ็ง
ผ้าท่าบอกแล้วเดินสำเพ็งมาละ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันย้อนทีหลังครับ ดูนะครับ ดูในพล็อตเรื่องนะครับรูปลักษณ์การแสดง เป็นไงแบกผ้าเสร็จล่ำสุราต่อ อ่าอ่าโอ้
เมาครับ
แบบนี้เล่นเล่นไหว แบกผ้ากันมาครับคนละพับคนละพับสุราก็ล่ำแล้ว รอเต็มครับลูกแอ
เป็นคณะที่ห้านะครับ
คณะที่ห้านะครับสำหรับการแข่งขันในค่ำคืนวันนี้ นี่แบบเขาผสมผสานกองห้ามหามงคลไปในตัวเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับในเพจรักสิงโตเสียงกลองนะครับ กับการแข่งขันสิงโตค่ายกลนะครับสิงโตโบราณ ครั้งที่สองครับปีที่สอง
มาถึง ย้อมผ้าแล้ว เขาบอกเจ้าของโรงงานไม่อยู่เข้าเองเลยเป็นไง
โอ้ขอโทษทีครับ ขอโทษทีครับหลุดมือครับ อ่าโอเคครับปกติแล้วขอโทษทีครับ
เอฟซีเพียบ
โทษทีครับขอโทษทีครับขอโทษครับ มือไม้อ่อนแล้ว <laughs> ข้าวไหม
นี่แน่โดดปึ๊บ โอ้โห
ขอโทษทีครับขอโทษทีครับอย่าโกรธกันเด้อ
นี่แหละเขาเรียกสิงโตค่ายกลนะครับสิงโตโบราณหรือสิงโตค่ายกล
คณะที่หกครับ คณะที่ห้าสิคณะที่ห้าครับลูกหลวงพ่อแพรครับ
จะมาขวางทางพญาราชสีห์ได้ยังไงใช่ไหม แค่ผ้าไม่กี่พับ เข้าไปทลายโรงย้อมผ้า ไปดมเลย โอ้ ดูการดำเนินเนื้อเรื่องนะครับ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ เมื่อกี้ทลายสต็อกแล้วทลายสต็อกผ้าเที่ยวนี้บุกห้องย้อมด้วย
ที่รับชมอยู่นะครับอยู่กันในเพจรักสิงโตและเสียงกลองนะครับกับการแข่งขันนะครับสิงโตค่ายกลโบราณนะครับ สิงโตโบราณครับสิงโตค่ายกลนะพูดผิด
พระอาจารย์เจ้าหน้าที่กอง กองบริการอยู่ที่กองอำนวยการนี้ ไม่ได้สัมประชาสัมพันธ์ก็ขอ เป็นยังไง เมื่อกี้เข้าสต็อกผ้าเนี่ยเที่ยวนี้เข้าลงย้อม การดำเนินเนื้อเรื่องนะครับ ดูพล็อตเรื่องของเขานะครับ อ้าวเออเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย นี่
โอ้โหสีเต็มตัวเลยครับ
เป็นไง
นี่แข่งได้ สองพันห้าร้อย ได้ลงทุน
เหรอ อย่างดีก็ยกค่าตัวที่หัวใหม่ ย้อมซะสวยเลย ออกมาเป็นสีรุ้งเลยนะ นี่เราก็เรียกบุกโรงย้อมผ้านะนะเมื่อกี้เล่น โอ้โหเป็นไง ลูกรักและลีลานะครับ
ของศพ ของก็ได้แล้ว ก็ขอเรียนเชิญ
นี่ก็ไม่มีอะไรทำบุกโรงย้อมผ้านี่เลยออกมาเป็นแบบนี้เลย
พระคุณพระอาจารย์ ก็ คอยอนุเคราะห์
ครับ ครับ ดำเนินเรื่องนะครับ
ถวายสังฆทานกับพระคุณเป็นสิริมงคล ในวันลอยกระทง
สองชาม กำลัง
ความบันเทิงและญาติโยมที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ดี ที่เข้ามาในวัดปากน้ำฝั่งเหนือของเราก็ดี จิตใจของเรา ก็ที่มีจิตศรัทธาต่อ ร่วมส่วนบุญ
โอ้ ห้าสิบเจ็ดแล้วแบต แบตเดินทางมาเกือบครึ่งทางแล้วครับตอนนี้ เช่นเดียวกับการแข่งขันนะครับคณะที่ห้าแล้วเหมือนกันนะครับเดินมาเกือบครึ่งทางแล้ว สิบเอ็ดคณะนะครับนี่คณะที่ห้าแล้ว
เป็นบุญที่ เราตรง เพื่อมีจิตศรัทธา
เมาสียก นี่ โอ้โห